สวัสดีครับทุกคนครับเจออีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าผมพามาทานร้านอาหารง่ายๆชิลๆอร่อยและให้เยอะมากๆนะครับเป็นร้านที่ผมกินประจำเวลาทำงานนะฮะก็มาง่ายๆเลยอ่ะ GPS <laughs> GPS <laughs> ก็คือถ้าบางคนไม่ได้อยู่ในพื้นที่อาจจะมาไม่เข้าใจหรอกแต่ว่าก็บอกว่ามาแถวปิ่นทอง1ปิ่นทอง2นะฮะในอุตสาหกรรมนะครับแถวหนองขามเนาะก็เป็นอาหารบ้านๆป่าๆข้างถนนนะ แต่รสชาติโอ้โห กินทีนึงบอกเลยว่าแสบตูดนะฮะ เผ็ดจัดจ้านอร่อยมากมาเราไปดูกันแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง ก็เมนูที่ร้านนะครับผมก็จะมีทั้งหมูไก่เนื้อหมูป่ากวางกบนกปลาไหลดูลีลาพ่อค้าเขานะครับผมโอ้โหไม่ธรรมดาการทอดไข่เจียวของเขา ตายตายตายนะฮะก็บอกเลยว่าจัดจ้านไปลองไปคำแรกกันเลยฮะแนะนำมาถึงเนี่ยไม่ใส่น้ำปลาเยอะนะมันจะเค็ม ถึงเครื่อง ถึงกระเทียมกลิ่นสมุนไพรถึงฮะ สุดยอดมาก จริงๆก็อยากจะรีวิวว่าร้านนี้นะฮะคุ้มค่ากับราคากับคนที่มาทำงานแถวนี้นะฮะก็เรียนเชิญนะ เด็ดทุกอย่างเอ้ยลืมต้มยำลืมต้มยำ ลืมต้มยำมาทุกคน ไป โคตรแซ่บอยากถ่ายคล่องนะมากินที่นี่เลย ไม่ได้เพราะขี้แตกนะแสบตูดนะ โอ้โห ปลาบึกเหนียวนุ่ม ก็เรียนเชิญนะ มันก็ได้เยอะ นะครับก็ สุดท้ายก็ ไหนๆอยากจะช่วยพี่ไหม
ขอน้ำปลาพริกได้ไหมคะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากเลยแบบจระเข้สุดยอด
อร่อยอร่อยที่สุดเลย
ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะช่องเราหนุนเดิมนะครับกินเล่นๆไม่เน้นอิ่มนะครับ เป็นคลิปสั้นๆเดี๋ยวเราจะหาแบบร้านแบบว่าคนที่ไม่ค่อยเข้ากันแล้วพามากินได้เยอะแต่ถ้าเกิดว่าร้านดังๆจะไม่ไปละร้านกับข้างๆทางแบบบางทีเจอป้าคุณยายขายส้มตำก็ซื้อกินเลย ประมาณนั้นนะฮะ ผมบ๊ายบายครับ